สวัสดีนะครับผมแม่วันนี้เรามาพบกับของชิ้นใหญ่นะครับ ก็เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ช่วงนี้นะฮะก็ มีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้คือ นะ เห็นรูปก็น่าจะรู้นะครับ มันคือ Pumpkin นะครับ Infinity Power Share นะครับ คือตัวเนี้ยมันเป็นที่ฉีดน้ำนั่นเองนะครับ ที่ฉีดน้ำแรงดัน เขาเรียกว่าจะสูงก็ไม่ซะทีเดียวแต่ว่าถือว่า ห้าสิบ บาร์นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้แบตเตอรี่ที่เป็นก้อนนะครับ ก็รุ่นนี้ครับ ไอ เอ็น เอฟ นะครับขีด ห้าสิบ ดับเบิลยู จี ห้าศูนย์สามสองศูนย์ นะครับ คือไม่ใช่ ห้าศูนย์สามสองหนึ่ง นะฮะ รุ่นนี้คือไม่มีแบตแถมมาด้วยนะครับ ผมจะให้ดูนะฮะว่ามันแตกต่างกับรุ่นที่มันแถมแบตยังไง นะครับ คือมันถูกกว่านั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีแบตอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะห่อเลยเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลา แต่อยากจะให้ดูว่า เนี่ยผมปิดผมปิดนะ ผมปิด ชื่อที่อยู่ไว้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยการแพ็ค มาแบบนี้ผมบอกเลยว่าเละแน่นอนนะครับ แล้วก็มีหนึ่งจุดครับคือกล่องขาดนะครับ คืออยากจะวิงวอนนะครับร้านค้านะครับที่ ซีลพลาสติกมาแบบนี้นะครับแล้วคิดว่าอยู่รอดปลอดภัยเนี่ยขอให้คิดใหม่นะครับ คุณใส่กล่องมาเถอะครับ ดีกว่าเยอะครับ เพราะว่าขนส่ง หรือว่าจะเป็นร้านค้าเองก็ตามนะครับ บางที เขาโยนนะครับของเนี่ยฮะ เนี่ยกล่องเนี่ยมีรอยนะครับ บุบเลยแล้วผมจะถ้ามุดผมซื้อไปขายต่อนี้จบเลยนะ ดีนะผมซื้อมาใช้เองนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามันจะโอเคหรือเปล่า แต่ซีลมาแบบนี้ผมบอกเลยนะฮะว่า อย่านะครับ อย่าเลยดีกว่า อันนี้เหมาะกับมาส่งเองนะครับ ถ้าอย่างนั้น อย่าผ่านตัวแทนเด็ดขาดเลย เดี๋ยวผมจะแกะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ไม่บอบช้ำมากแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะให้ดูว่าเขา บางครับเนี่ยฮะบางมากบางเฉียบเหมือนแค่หุ้มมาแค่นั้นนะครับ คือ เนี่ยไม่ทันไรนะฮะผมว่า เละครับ เนี่ยมีรอยด้วยเห็นไหม คือ อย่านะฮะ บางทีเขาจะไปขายต่อนี่ขายไม่ได้ราคานะครับ กล่องกล่องขาดนะครับ แล้วผมจะดูด้วยนะครับว่า ข้างในเนี่ยโอเคด้วยหรือเปล่านะฮะ แกะกันดูเลย หวังว่าคงจะเป็นแบบสดๆซิงๆนะฮะ ผมแกะให้ดูแบบผมก็ไม่เคยเขาเรียกอะไรอะ ดูข้างในรุ่นนี้มาก่อนนะครับ แต่คิดซะว่ามันก็น่าจะเขาเรียกอะไรอะ ของแถมก็ตามรูปนะครับ เขาจะมี list ให้นะฮะ เดี๋ยวผมต้องดูว่ามันจะ โอเคหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ คือ แกะ แกะมานะครับ เห็นไหมฮะ เห็นทีเดียวชัดทีเดียวนะครับ ว่ากล่องมีรอยขาดนะครับ อ่ะ อันนี้เห็น จะๆแล้วนะครับว่า เป็นรุ่นอะไรนะครับ ห้าศูนย์สามสองศูนย์ เมื่อกี้อาจจะเป็นพลาสติกบังบ้างนะครับ ก็เนี่ยครับ Pumpkin นะครับ อยู่คู่คนไทยมาผมว่าน่าจะนานทีเดียวนะครับ เนี่ย ถ้ารุ่นไหนมีแบต ก็จะได้ ยี่สิบ โวลต์มานะครับ แต่รุ่นนี้ ไม่มีแถมนะครับ แล้วก็ดูครับแรงดัน ห้าสิบ บาร์ทีเดียวนะครับ คือ สามจุดแปด ลิตรต่อนาทีนะครับ ใช้แบตลิเธียมนะฮะ นี่ลิเธียมไอออนนะครับ คือ สุดยอดอะ ยี่สิบ โวลต์นะฮะ แต่ ผมหาซื้อได้รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เพราะว่า รุ่น ห้าศูนย์สามสองหนึ่ง ที่แถมแบตเนี่ยแพงกว่าแล้วก็ไม่มีของด้วยนะครับ แต่ดูจากการ ซีลมาแล้วเนี่ย น่าจะ ยังไม่เคยเปิดนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องกันเลยดีกว่า นะครับ มาเปิดซิงกันนะฮะ เปิดซิงกันนะครับท่านผู้ชมครับ คือรุ่นนี้ บอกเลยใครมีแบตอยู่แล้วเนี่ย โคตรคุ้มอ่ะนะ อ่ะ โอ้โหเนี่ยเนี่ย ดู ดูครับ ไม่มีอะไรแล้วนะ โบเบโบเบ คือ คือได้อย่างนี้ฮะ คือได้มาอย่างนี้เลยครับผมนะ pumpkin นะครับ ฟักทองนั่นเองนะฮะดูครับ ได้มาแบบนี้นะครับกระเป๋าหนึ่งใบนะครับเนี่ย ค่อนข้างที่จะเนี่ย โอเคทีเดียวเว้ยแต่มันมีรอยฝุ่นนะอืมผมสังหรณ์ใจว่า มันจะยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดดูก็รู้ครับ โอ้โหแทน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  เปิดผิดด้าน อ่ะ จะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ หลักๆนะครับ คือก้าน ก้านหัว ที่มา ฉีดน้ำนะครับเพิ่มระยะทางในการฉีดนะครับแล้วนี่ก็สาย ไว้ต่อขวดน้ำนะฮะ อันนี้ก็เป็นหัวนะครับ หัวปรับองศาได้นะครับ เรียกว่ามีหลายองศาศูนย์องศาสิบห้านะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สี่สิบ แล้วก็เป็นแบบออกมาแทบจะ เต็มรูเลยนะฮะ โอ้โห มีแบบ ยิงเป็นเกลียว แล้วก็มีแบบยิงแบบ จุดเดียวนะครับ โอ้โห คือ โดนนี่น่าจะทะลุหรือเปล่า แต่ ห้าสิบ บาร์น่าจะไม่ค่อยแรงขนาด เครื่อง ฉีดน้ำแรงดันสูงที่ใช้ไฟฟ้าแบบไม่ใช่ใช้แบตนะครับ อันนี้คือไฮไลท์เลยครับ ตัวนี้ นี่บิดได้นะครับ ก็เหมาะสำหรับ ฉีดตามซอกมุมนะครับ ซุ้มล้อรถอะไรเงี้ย นี่ผมซื้อมาล้างรถเลยนะ นี่ก็เอาไว้ใส่น้ำยาล้างนะครับ ให้เป็นโฟมนะครับ ล้างรถ ส่วนอันนี้ครับ สาย ที่เขาบอกว่า ห้า เมตรนะครับผม มาพร้อมกับกล่องนะครับ ไม่ใช่กล่อง โทษโทษถัง ถังนะฮะ ถังประมาณน่าจะ สี่ห้า ลิตร ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ประมาณนี้ สายยางเขาก็ นิ่มๆ ใช้ได้ทีเดียวนะฮะ อ่ะ นี่ก็เป็นใบรับประกันนะครับ อ่ะ นี่เป็นลิสต์วัสดุทั้งหลายอุปกรณ์ที่แถมมานะครับ ส่วนนี้เป็นคู่มือนะครับ ก็อย่าลืมอ่าน ก่อนใช้งานนะครับ เนี่ย มันจะมีสองรุ่นเห็นไหมฮะ ห้าศูนย์สามสองศูนย์ กับ ห้าศูนย์สามสองหนึ่ง นะฮะ ก็คือมีแบตกับไม่มีแบตนั่นเองนะครับ นะ ไล่ลิสต์กันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาดู ว่ามัน ยังไงบ้างนะครับ นี่คือปืนนะฮะ ผมแกะออกมาเลย ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนั่นเอง เสียดายจริงๆ น่าจะได้มาตอนสงกรานต์ มีความเขาเรียกอะไรอะ แปะสติกเกอร์มานะครับ แล้วก็มีความ เท่าที่จับนะ เหมือน เหมือนจะ เกือบจะก้องนะฮะ ผมจะใช้คำว่าอะไรดีก็ไม่ก้องแก๊งสักทีเดียว แต่ว่า ผมว่านึกว่ามันจะปึกกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันก็ โอเคนะฮะ โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะ ไม่รู้จะบอกไงเหมือนกัน พลาสติก เอ่อ พลาสติกนี่ก็ประมาณ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงทั่วไป อันนี้คือสวิตช์ ปรับความเร็วนะฮะ มีสามระดับด้วยกัน คืออันนี้ผมอยากจะบอกว่า ผมไม่มีแบตของ Pumpkin นะครับ แต่ผมมีแบตของ เดี๋ยวนะ ผมหยิบให้ดู ผมมีแบตของ Makita นะครับ สิบแปด โวลต์ ถึงสเปคอันนี้จะเป็นแบต ยี่สิบ ก็ตามนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Makita สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์เนี่ย ก็ใช้ได้นะ ผมมาลองใช้ดูเลยดีกว่า แบตผมจะเหลือสัก อ่ะ เต็มนะฮะ เต็มเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมแกะแล้วลองใส่ดูนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันแทนกันได้นะฮะ เขาจะมีตัวล็อกอยู่นี้นะครับ ไม่ได้ล็อกมานะ เนี่ยถ้าจริงๆแล้วเขาจะล็อกมาอย่างนี้นะครับ แต่นี่คือกะแบบว่าเราเปิดกล่องมาแล้วก็ลองได้เลยนะฮะ ถ้ามีสลักล็อกอย่างเงี้ย กดไงก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างใหญ่นะ เวลาโดนเมื่อกี้มันก็เจออย่างนั้นแหละ ยิงออกมานะ เนี่ย แต่ผมรู้สึกถึงความไฟแลบตรงนี้นะครับ เกรงว่าอาจจะเป็น ต้องใช้แปรงถ่านด้วยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าขอให้มันเป็น brushless แต่มันไม่น่าจะเป็นนะ เพราะมันมีไฟแวบอย่างนี้นะครับ ผมเห็นอยู่นะว่ามันมีนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่รู้ไง แต่วันนี้ดึกแล้วลองไม่ได้ครับว่ายิงน้ำยังไง แต่แบตอันนี้ใช้ได้นะก็โอเคละนะ ก็เป็นว่ามีอุปกรณ์แค่นี้ครับ คือถ้าเกิดว่าเราจะ เขาเรียกอะไรอะ เอาใส่กลับ ใส่กลับเข้าไปในกล่องนะฮะ แล้วก็จะไปล้างรถตามเขาเรียกอะไรอะ บ้านที่นะ อ้าว ถอดไม่ออก บ้านที่เขาเรียกว่าอะไร น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ลำบากนะครับ เราก็เอาขวดเพิ่มไปด้วยนะฮะ เนี่ย ใส่อุปกรณ์นะครับ จริงๆถ้าเขามีแบตก็จะใส่ได้ดีเลยทีเดียว แต่เพิ่นผมไม่ได้ซื้อรุ่นนั้นมาก็คือน่าเสียดายจริงๆนะครับ อุปกรณ์เนี่ยให้มาอย่างนี้แล้วก็ใส่เนี่ยครับ ใส่กลับนะครับ อันนี้คือดีอย่างหนึ่งคือไปหย่อนลงในน้ำที่ไหน ถ้าเกิดมีตะกอนมีตะกรันอะไรตัวนี้มันก็กรองได้ครับ เอาเป็นว่าก็มีประมาณนี้นะครับในกล่องนะฮะ เก็บเนี่ยก็คงได้ระดับหนึ่งนะ ผมจำไม่ได้ว่าใส่ยังไงนะครับ แต่ว่าที่รู้ๆคือ พอเมื่อกี้คือมันมาพอนะ ก็ใส่กลับไปนะครับ ใส่ไปเลยนะ เอาเป็นว่ามันโอเคในระดับหนึ่งนะครับผม แต่ว่ากล่องเนี่ย มีที่ใส่แบต มีที่ใส่แบตที่เขาเรียกว่าอะไรอะรุ่นนี้ไม่มี แต่มีที่ใส่แบตมาให้นะครับ ก็เอาเป็นว่าโอเคนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองนะครับ ล้างรถซะหน่อยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ย เราเอา แบต เราแบตมากีต้ามาใส่นะ แต่ที่ชาร์จเนี่ยรู้สึกของมากีต้าอันใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ Pumpkin นะครับรุ่นนี้ เป็น cordless นะครับ High Pressure Washer กันนะครับ คือปืนนะ ฉีดน้ำแรงดันสูงนั่นเองนะครับ ไว้ล้างรถนะครับ หรือว่าล้างสิ่งสกปรกคราบตะกงตะกัน คราบตะไคร่น้ำเกาะตามหินตามปูนอะไรพวกนี้นะครับ ฉีดได้นะครับ โอเค วันนี้ก็มารีวิวแกะกล่องกันแค่นี้นะครับ คือสดๆจริงๆผมไม่เคยเห็น รุ่นนี้นะฮะ ผมก็ได้เห็นแล้วนะ คือ หัวอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวแนะนำไว้ทีหลังแล้วกันนะ คือที่รู้คือมัน มันถอดถอดไม่ยากนะครับ แต่ว่าใส่ก็ไม่ยากนะฮะ เนี่ย แล้วเดี๋ยว เนี่ย เห็นไหม ถอดง่ายมากอะ ใส่ก็ง่ายนะฮะ คือหมุน หมุนแล้วก็ใส่นะครับ คือกดดึงนะฮะ เวลาใส่ก็ปึ๊บ โคตรง่ายอะ คือจะบิด เขาบอกอะไรอะ กดนี่หมุนนะ เนี่ย เฮ้ย มีน้ำด้วย เอาละ มีคนลองนะครับ ถ้างั้น เฮ้ย มันไม่ควรมีน้ำป่ะวะ เอาแล้ว เอาแล้ว นี่คือลองแบบเขาเรียกอะไรอะ ผ่าน คิว ซี มาครับ หรือว่าอะไร ใช่ไหม อืม น่าคิดนะฮะ เอาเป็นว่า ของใหม่นะครับ ของใหม่แกะกล่อง มีน้ำอยู่ข้างใน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถือว่า คิว ซี มาแล้วกันนะ โอเค วันนี้จบเพียงแค่นี้ครับ แหม ยาวเหลือเกิน ผมยังไม่ลองนะ แต่ว่าเอามาให้ดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ อุปกรณ์นะ ก็เป็นแนวทางไว้นะครับ เผื่อใครอยากจะซื้อนะครับ รุ่นที่ไม่มีแบต แล้วเรามีแบต ของ มากีต้าหรือว่าแบตอะไรก็ได้นะครับ รุ่นอื่น ยี่ห้ออื่นอะไร ที่มันประมาณนี้ครับ ใส่ได้นะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ